Bounds.
เอาเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม ราดเดออนเอิร์ธ กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมค้างไว้นะในการสกัดเครื่องถลุงแร่นะครับตอนในคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่ลงไปล่าสุดคือผมค้างไว้ที่เลเวลสามนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเนื่องอ่าในการสกัดเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่นะครับนะอันนี้ผมก็อัปเกรดไปเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็พอดีบังเกอร์ A ผมมัน reset พอดีผมก็เลยไปฟาร์มบังเกอร์ A มาแล้วก็ได้แร่มาเพิ่มประมาณพันกว่านะครับเกือบพันสองเลยนะครับคิดว่าน่าจะพอในการลุยเลเวลสี่นะครับในโหมดไอปกติง่ายเออในโหมดง่ายปกติแล้วก็โหมดยากนะครับคิดว่าน่าจะพอนะครับแร่พันกว่านะครับน่าจะพอสำหรับอ่าการสกัดเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่นะก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งป้อมปืนก่อนนะผมไปเจอในกลุ่มนะครับผมไปเจอในกลุ่มก็คือเขาตั้งป้อมปืนส่วนมากเขาจะตั้งเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งนะครับก็คือปืนปืนเลเวลหนึ่งนะครับนะมันมีประสิทธิภาพดีมากเลยนะครับนะเพราะว่าอ่ามันใช้ใช้เอชิ้นส่วนในการค้าปืนน้อยมากแล้วก็ไม่ค่อยเปลืองแร่เท่าไหร่นะครับนะผมก็จะตั้งเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งก่อนนะทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีป้อมปืนอ่าเลเวลสี่คือป้อมปืนยิงระเบิดสองป้อมนะครับนะเดี๋ยวพอป้อมปืนเลเวลหนึ่งพังผมค่อยเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดทีละอันทีละอันเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอตั้งเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งกันก่อนนะครับคือว่าผมเห็นผมไปเห็นคลิปเขาทำนะครับผมในกลุ่มนะก็คือมีประสิทธิภาพดีมากนะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มนะครับฟาร์มได้แร่น้อยนะครับเลือกใช้ป้อมปืนเลเวลหนึ่งก็ได้นะแต่ว่ามันก็แค่มันอาจจะได้แค่โหมดปกตินะเออโหมดง่ายนะครับผมของเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่นะมันอาจจะได้แค่โหมดง่ายนะครับแต่แต่ถ้าเป็นโหมดยากก็ไม่ไม่น่าไหวนะครับถ้าเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งทั้งหมดนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งในโหมดปกติก่อนเนาะตั้งไว้ประมาณสิบเก้าป้อมนะครับแล้วอีกสองป้อมจะตั้งเป็นป้อมปืนยิงระเบิดนะพอป้อมปืนเลเวลหนึ่งพังผมค่อยเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดทีละอันนะครับผมเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดทั้งหมดเลยแร่ผมไม่พอนะครับก็เราก็เอาเท่าที่ได้ก่อนเนาะของที่ผมเตรียมมาก็จะประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะพอไม่น่าจะใช้ปืนเยอะนะครับเพราะว่าจะให้ป้อมปืนมันช่วยยิงเป็นหลักเนาะเราก็แค่วิ่งวนไปวิ่งวนมาเฉยๆอันนี้เป็น buff ใหม่นะครับนะไม่เอานะผมเลือกเป็น buff ของตะลุงคนนั้นดีกว่าเนาะโอเคนี่นะครับผมผมเลือกเป็น buff อันนี้จะดีกว่านะครับท่านผู้ชมอ่าน่าจะไหวนะครับปืนพกสองกระบอกนะครับกระบอกกว่านะครับผมปืนพกกระบอกกว่าแล้วก็ป้อมปืนเลเวลหนึ่ง สิบเก้าป้อมแล้วก็ป้อมปืนยิงระเบิดสี่ไอ้สองป้อมนะครับน่าจะพอนะครับในอ่าการสกัดเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่โหมดง่ายนะครับผมน่าจะพอนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมอ่าเราเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะผมลืมไอ้นั่นนะครับผมลืมปิดช่องนะตรงนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับปิดไม่ปิดก็คุณค่าเท่ากันเนาะเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผมนะอ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะยิงกระจายนะครับท่านผู้ชมมีประสิทธิภาพดีมากนะครับเพราะว่าซอมบี้มันมากันเป็นกลุ่มไงคือมันยิงกระจายมันจะช่วยได้เยอะนะครับท่านผู้ชมช่วยได้เยอะบอสออกมาแล้วนะครับผม เห็นไหมครับผมซอมบี้ตายเร็วมากนะลูกซองมันยิงกระจายเนาะแล้วก็มันก็แรงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะผมรู้สึกว่ามันแรงนะ แรงมากเลยป้อมปืนเลเวลหนึ่งอะ แรงกว่าป้อมปืนเลเวลสองอีกมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะไม่รู้นะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่มีความรู้สึกว่ามันแรงกว่าเลเวลสองหรืออาจเป็นเพราะว่าซอมบี้มันมาเยอะมันมารวมเป็นกันเป็นกระจุกแล้วคราวนี้ปืนมันยิงกระจายไงมันก็เลยโดนหมดนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับท่านผู้ชม สาเหตุนี้แหละที่ทำให้ป้อมปืนเลเวลหนึ่งที่มันมีความสามารถยิงกระจายเนี่ยมันทำให้โดนซอมบี้หลายตัวและมันมีประสิทธิภาพดีกว่าป้อมปืนเลเวลสองนะในส่วนตัวผมผมคิดอย่างนั้นนะตอนแรกถ้าผมไม่ไปเจอในกลุ่มก่อนผมอาจจะ อ่าไปฟาร์มแร่ให้มันได้เยอะๆแล้วจะเปลี่ยนแล้วจะ craft เป็นป้อมปืนยิงระเบิดทั้งหมดทั้งหมดเลยนะแต่คราวนี้ผมไปเจอในกลุ่มนะครับผมเขาใช้แค่ป้อมปืนเลเวลหนึ่งตั้งแค่นั้นเองนะครับเนี่ยก็เคลียร์จบแล้วนะครับท่านผู้ชมง่ายแค่นี้เองนะเห็นไหมไม่ได้ยากเลยนะครับปืนพกผมพังไปแค่กระบอกเดียวเองนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูที่ของกันก่อนนะน่าจะไประระดับปานกลางไหวนะครับเดี๋ยวขอตั้งป้อมปืนใหม่ก่อนนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีอะไรพังบ้างเนาะ อ่าไม่ได้ยากนะครับผมนะของก็ใช้ไม่เยอะนะเมื่อเมื่อกี้ปลดเมื่อกี้หมดแค่ปืนพกกระบอกเดียวเองนะท่านผู้ชม โอเคนะครับ อ่าป้อมปืนเราพังไปป้อมเดียวเองนะครับผมเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งพังไปป้อมเดียวเองเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดเลยนะครับนะ จะทำการเปลี่ยนทีละอันตามจำนวนอ่าป้อมปืนที่มันพังไปเนาะอันนี้คือมันพังไปแค่ป้อมเดียวนะครับผมไอถ้าเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่เราจะสามารถตั้งป้อมปืนได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดป้อมนะท่านผู้ชมนะก็เมื่อกี้มันเหลือยี่สิบป้อมนะก็คือพังไปแค่ป้อมเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดนะ โอเคให้มันมาช่วยยิงระเบิดหน่อยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะภาพตัดนิดหน่อยนะครับก็คือเมื่อกี้ลองไปลุยมาแล้วนะท่านผู้ชมนะอ่ายิงระเบิดโดนตัวเองตายนะครับผมนะ ยิงระเบิดโดนตัวเองตายเมื่อกี้เดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่นะ อ่าเดี๋ยวผมตั้งป้อมปืนใหม่นะครับผมเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งแล้วก็เป็นป้อมปืนเลเวลสามเหมือนเดิมนะครับเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังไปได้สวยเลยนะท่านผู้ชมนะแต่พอดีว่ายิงระเบิดโดนตัวเองตายนะครับผมอย่างเศร้าเลยนะพลาดบ่อยนะครับคือไอ้ปืนยิงระเบิดของเราเนี่ยมันแรงมากนะครับท่านผู้ชมนะแล้วชุดนี่นี่ใส่ชุดสว่านแล้วนะยังตายอ่ะคิดดูเถอะปืนมันแรงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะถือป้อมปืนยิงระเบิดเออถือปืนยิงระเบิดไว้แล้วก็ถือ เอ เค ไว้นะ อ่าโอเคอ่าเราเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ป้อมปืนเลเวลหนึ่งสิบเก้าป้อมนะครับเอ้ยสิบเอสิบเก้าป้อมนะแล้วก็ป้อมปืนเลเวลสามไม่สิป้อมปืนเลเวลหนึ่งกี่ป้อมวะสิบแปดนะครับผมแล้วก็ป้อมปืนเลเวลสี่สามป้อมนะเป็นป้อมปืนยิงระเบิดสามป้อมเนาะโอเคนะครับเทคนิคนะครับให้วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับผมนะอันนี้หรือไม่งั้นก็ออกมาห่างๆเลยก็ได้ท่านผู้ชมนะให้ปืนมันยิงไปเองนะอันนี้ผมลืมอุดรูอีกแล้วเนี่ย อุดไม่อุดก็มีค่าเท่ากันนะครับลูกซองกระจายดีมากนะครับมีนะครับนะไม่ใช่ปืนลูกซองกระจายสิป้อมปืนนะครับมันยิงกระจายดีมากนะมันมีประสิทธิภาพดีเลยนะเพราะว่าซอมบี้มันมาเป็นกระจุกเนาะมันก็เลยได้ผลดีนะครับผม หรือว่าถ้าใครมีเวลาฟาร์มเยอะๆแล้วก็ฟาร์มได้แร่เยอะๆนะครับเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดทั้งหมดเลยก็ได้นะเออเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ค่อยได้ฟาร์มไม่ค่อยอะไรนี่เอาแบบนี้ก็ได้นะเป็นเป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งก็พอนะ น่าจะไหวอยู่แหละนะน่าจะไหวอยู่ คิดว่าน่าจะพอลุยได้ลุยเอลุยโหมดยากได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะ อ่านะครับวิ่งวนไปก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เอา เอ เค ยิงนะ โอ้แต่ปืนเราก็แรงเหมือนกันนะทำไปเล่นไป อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะง่ายแค่นี้เองฮะเห็นไหม จบไปแล้วนะครับโอ้โหแต่ปืนหายเป็นเป็นแถบเลย <laughs> พังไปเยอะมากนะครับผมนะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นป้อมปืนยิงระเบิดบางส่วนแล้วก็เป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งบางส่วนนะหายไปเยอะเหมือนกันนะป้อมปืนเรา อ่าเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนเนาะ โอเคนะครับนะโอ้โหเหลือสิบสามป้อมนะไอ้ส่วนป้อมที่เหลืออยู่มันก็สภาพก็โดน damage ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะผมคิดว่าน่าจะพังเยอะอยู่ อ่าเดี๋ยวเราจะขอตั้งป้อมปืนก่อนนะครับผมจะใช้ทั้งป้อมปืนอ่าเลเวลหนึ่งป้อมปืนยิงระเบิดแล้วก็ป้อมปืนอ่าอย่างอื่นด้วยนะครับถ้าของมัน craft พอนะผมคิดว่า craft เป็นป้อมปืนยิงระเบิดเป็นป้อมปืนเลเวลสี่ไม่น่าจะหมดนะครับคือว่าแร่ผมน่าจะหมดก่อนนะไม่น่าจะ craft ไอ้ป้อมปืนได้จนหมดนะครับคิดว่าแร่น่าจะหมดก่อนเพราะงั้นผมจะเอาป้อมปืนอย่างอื่นผสมไปด้วยนะครับนะเพราะว่าแร่ผมเหลือแค่ห้าร้อยกว่าเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเลือกของที่แบบเลือกใช้ของที่มันจำเป็นนะ ต้องต้องบริหารบริหารแร่ดีๆนะครับแร่เหลือห้าร้อยกว่านะครับไม่งั้นใช้หมด ใช้หมดอดนะครับก็คือผมมีโอกาสรอบเดียวนะครับผมถ้ารอบนี้เล่นไม่ผ่านก็คือผมต้องไปฟาร์มแร่มาใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะถ้ารอบนี้ผมไม่ผ่านผมต้องไปฟาร์มแร่มาใหม่เพราะงั้นผมก็จะรอบนี้รอบเดียวนะครับผมนะจะเอาให้ผ่านเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราขอตั้งป้อมปืนกันก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราตั้งป้อมปืนกันก่อนเนาะ อ่าเป็นป้อมปืนยิงระเบิดนะครับผมเอามาอีกสักสองสามป้อมนะ น่าจะไหวอยู่นะครับน่าจะไหวอยู่ โอเคนะครับผมได้มาสองป้อมผมอยากได้เพิ่มอีกสักป้อมอ่ะ ตอนนี้มีป้อมปืนสิบห้าป้อมแล้วอยากได้โอเคน่าจะได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวซื้อป้อมปืนยิงระเบิดนะอีกสักป้อมเนาะ โอเคครับผม อ่า ลุยกันฮะ ยังได้อยู่หนึ่งป้อมโอ้โหไอ้นี่หมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งออกมาซื้อใหม่ก่อนนะ หมดครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับนะ เดี๋ยวตั้งป้อมปืนเลยนะ อ่าเรียบร้อยนะครับผมนะผมก็มีป้อมปืนไอ้นี่นะครับผมป้อมปืนยิงระเบิดนะครับหกป้อมเนาะ เดี๋ยวที่เหลือเอาเป็นปืนอะไรดีวะ ขอคิดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะที่เหลือเป็นปืนอะไรดี ปืนเลเวลสองปืนเลเวลสองไม่รู้จะยิงทันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมก็แน่ไม่แน่ใจนะเอาเป็นปืนเลเวลสามดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นปืนเลเวลสามดีกว่านะครับถ้าเป็นป้อมปืนเลเวลสองไม่น่าจะยิงทันนะป้อมปืนเลเวลสามมันมีความสามารถก็คือมันเผาซอมบี้ได้ด้วยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพดีกว่ากันเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ที่เหลือก็เป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งทั้งหมดเลยนะ อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะอ่าเรียบร้อยแล้วครับนะเป็นป้อมปืนยิงระเบิดหกป้อมนะครับแล้วก็ป้อมปืนเลเวลสาม สามป้อมที่เหลือก็เป็นป้อมปืนเลเวลหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะพอนะประมาณนี้ก็น่าจะพอเดี๋ยวขอจัดเรียงก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค อ่าส่วน buff ก็ buff เดิมนะครับผมคิดว่า buff นี้ดีที่สุดเลยนะครับถ้าเรากดใช้ถูกจังหวะเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ buff นี้นะเพราะงั้นผมก็เอาเป็น buff อันนั้นดีที่สุดแล้วนะแล้วส่วนปืนที่เหลืออยู่ก็เป็นปืนยิงระเบิดหนึ่งกระบอกนะครับไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำนะแล้วก็ตูตีอีกหนึ่งกระบอกนะครับ จะใช้ตูตีนะครับผมจะใช้ตูตีเป็นหลักเนาะ เอ เค มันจะพังแล้วว่ะ อ่าโอเคครับ ขอเปลี่ยนเป็นชุดทหารนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าชุดไอ้สวัสดใกล้พังแล้วผมกลัวมันพังตอนที่กำลังเล่นอยู่นะเดี๋ยวจะตายเอานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจัดเรียงปืนดีๆนะครับผมเดี๋ยวจะย้ายปืนเลเวลหนึ่งมาอยู่กระจุกรวมกันไว้นะมาเอาเอาไว้รวมกันเอามาไว้กระจุกเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ยิงกระจายแล้วมันจะได้โดนทั้งหมดเนาะ โอเคนะส่วนป้อมปืนยิงระเบิดเอาไปไว้แถบนู้นเลย อ่าประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้ก็น่าจะพอยังไหวอยู่เดี๋ยวเราต้องมาอุดรูตรงนี้ด้วยนะ ความจริงก็ไม่อยากอุดหรอกนะครับแต่อุดอุดไปเถอะนะครับเผื่อมันใช้ถ่วงเวลาได้นิดนึงก็ยังดีนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม อ่าเรียบร้อยจัดเรียงป้อมปืนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกไอ้นี่นะครับผมอ่ายาฟื้นคืนชีพนะครับเอามาสำรองไว้นะครับกันไว้นะกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมยอมเสียนะครับดีกว่าผมไปตายแล้วผมต้องไปวิ่งหาหาแร่ใหม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปมันจะลงช้าเนาะเพราะงั้นผมก็เลยจัดการในนี่ครับยอมยอมเสียยาคืนชีพไปหนึ่งอันนะครับผมกันตายไว้กันตายไว้ดีกว่านะ โอเคนะบัฟก็ได้แล้วนะครับยาคืนชีพก็ได้แล้วป้อมปืนก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเอาของไปซ่อมเนาะนี่นะครับป้อมปืนประมาณนี้ก็น่าจะพอเดี๋ยวเอาไม้เอาเหล็กเอาตะปูไปซ่อมนะครับ อาจะเอามันมาช่วยสกัดนะครับได้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับนะสกัดช่วยถ่วงเวลาได้นิดนึงก็ยังดีนะครับผม มีโอกาสแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมรอบเดียวเท่านั้นคือถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็คือต้องไปไล่หาแร่ใหม่นะครับเสียเวลาอีกนะเพราะงั้นต้องเอาให้ผ่านในรอบนี้แหละเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาของเพิ่มเติมนะครับนะต้องใช้อย่างอื่นช่วยนะเดี๋ยวเอากับระเบิดมาช่วยนี่นะครับผมระเบิดเหยียบนะครับทุ่นระเบิดนะท่านผู้ชมนะเอามาวางไว้ให้ทั่วเลยนะครับผมนะ ลงทุนมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าผมลงทุนมากนะครับเนื่องจากว่าจะเอาให้ผ่านรอบนี้นะครับนะเดี๋ยวแล้วเราจะมาลุ้นว่าแบบแปลนเราจะได้อะไรเนาะไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอไล่วางทุ่นระเบิดก่อนนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะวางไว้รอบๆรอบนอกนะครับผมวางไว้รอบในเดี๋ยวจะไปเหยียบทุ่นระเบิดตัวเองตายอีกนะจะแย่จะแย่เอานะครับท่านผู้ชมเพราะงั้นผมจะวางไว้รอบๆนอกนะตรงใกล้ๆพงหญ้านะครับช่วยสกัดได้สักเวฟสองเวฟก็ยังดีนะครับนะได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับผม โอเคนะครับนะ อ่าเอามาเก้าทุ่นนะครับนะ อ่าวางไปวางไปสี่แล้วนะครับ เดี๋ยววางให้ทั่วเลยนะครับช่วยกันสกัดไว้เนาะ อ่า เขาเรียกว่าป้องกันไว้ดีกว่านะครับผมป้องกันไว้ดีกว่าดีกว่าเราเล่นไม่ผ่านแล้วเราต้องไปวิ่งหาแร่ใหม่เสียเวลามากนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผมเหลืออีกประมาณ อ่าเหลืออีกประมาณสองสามทุ่นนะครับผม ตาผมก็ไม่ค่อยดีเหลือเหลือเท่าไหร่เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแล้ว โอเคเดี๋ยววางอีกตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่าเหลือประมาณสองทุ่นนะครับผม โอเคเดี๋ยววางตรงนี้เนาะ <laughs> มาเสียเวลากับวางทุ่นระเบิดนะครับ มาเสียเวลากับวางทุ่นระเบิดนะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะอ่าประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับแล้วปืนที่เราจะถือไว้ก็จะเป็นตูตีกับอ่าปืนยิงระเบิดนะครับผมเพราะว่า เอ เค มันใกล้พังแล้วเดี๋ยวถ้าไปพังตอนที่กำลังเล่นอยู่เดี๋ยวต้องเสียเวลาสลับอีกนะครับเดี๋ยวมันจะตายเอานะประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับนะเราก็ได้บัฟแล้วเนาะแล้วก็ป้อมป้อมปืนก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมโหมดยากของ การสกัดเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่นะครับนะดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะของรางวัลเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายแล้วครับแบบแปลนนะครับสองฉบับใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะอยากได้มากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม อ่าเราเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ดีนะครับ เดี๋ยวยืนยืนรอก่อนนะยืนรอก่อนออกมาช้านะครับผมออกมาช้ามาก โอเคเห็นไหมครับผม อ่าเรายังได้ไอ้นี่อยู่นะยังได้ของช่วยอยู่ดีเรามีระเบิดช่วยสกัดซอมบี้ด้วยนะ โอ้โหมาอย่างเยอะมั่วตัวมากท่านผู้ชมนะถ้าแหลกหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผมแหลกหน่อยก็ต้องขออภัยนะมากันเพียบเลยว่ะ พยายามพยายามตอนนี้ผมกลัวอย่างเดียวคือผมกลัวผมยิงปืนยิงระเบิดโดนตัวเองนะผมก็เลยเลือกใช้ตัวตีก่อนนะครับ โอเคมากันเยอะมากเลยนะซอมบี้ อ่ากดใช้ให้ถูกจังหวะนะครับไอเนี่ย ไอการป้องกันนะครับการป้องกันป้อมปืนและเครื่องถลุงแร่นะกดใช้ถูกจังหวะเนาะ โอเคนะครับผมนะ อ่า ยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่ยังโอเคอยู่นะ อ่าโหป้อมปืนน่าจะพังไปหลายป้อมอ่ามาอีกแล้วนะครับผมเจ้ายักษ์นะ โอเคนะครับผมวิ่งวนนะครับวิ่งล่อออกมานะครับผม โอเคผมวิ่งอยู่รอบนอกนะครับผมไม่กล้าเข้าไปนัวข้างในนะแหลกมากเลยโอ้ยเกือบตายโอ้โหผมไม่กล้าวิ่งเข้าไปนัวข้างในนะมันแหลกชิบหายเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับโอเคเหลือซอมบี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะจบไหมจบไหมมีมาอีกเปล่า โอเคโอ้โหป้อมปืนหายเป็นแถบเลยว่ะป้อมปืนเลเวลหนึ่งหายหมดเลยนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับสำหรับการสกัดเครื่องถลุงแร่ทั้งหมดทั้งสี่ด่านนะครับผมนะอันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นด่านสี่ด่านเดียวนะครับผมทั้งโหมดง่ายโหมดปกติแล้วก็โหมดยากเคลียร์จบไปแล้วนะครับนะมันค่อนข้างที่จะมั่วหน่อยนะครับผมอาจจะวิ่งอยู่แค่รอบนอกผมก็ไม่กล้าเข้าไปลุยข้างในเนาะโอ้โหป้อมปืนหายไปเป็นแถบเลยนะไม่กล้าวิ่งเข้าไปนัวข้างในนะครับกลัว แหลกแล้วจะตายเอานะครับผมนะก็เลยวิ่งอยู่แค่รอบนอกก็ยังสกัดได้อยู่นะครับคงไม่มาเล่นแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ผมก็ได้ของรางวัลคือ blueprint นะครับอยากได้แค่ blueprint แค่นั้นเองพอได้ของรางวัล blueprint แล้วผมก็คงไม่ได้เข้าอีกนะครับสำหรับอีเวนต์การสกัดเนาะก็จะเอาแค่รางวัลนี่แหละเดี๋ยวเก็บรางวัลกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะได้บลูพินมาสองฉบับนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเนาะ โอเคนะครับนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอการสกัดเครื่องถลุงแร่นะครับผมทั้งสี่ด่านนะส่วนของรางวัลจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนะตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมก็เก็บของไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาเปิดบูปินดูกันนะครับว่าข้างในบูปินจะเป็นแบบแปลนอะไรขออย่าซ้ำก็พอนะครับจะได้อะไรก็ช่างนะครับผมนะขออย่าซ้ำก็พอนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะฮะ โอเคนะครับเปิดนะครับผมฉบับแรกนะได้อะไรเนี่ย เอ เค คืออะไรวะเฮ้ยเครื่องยิงลูกระเบิดเอ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชมนะเครื่องยิงลูกลูกระเบิดนะครับผมว่าเล่นมาตั้งนานเพิ่งได้นะครับผมอันต่อไปเป็นอะไรเนี่ย อันต่อไปเป็นโอ้โห วี เอ เอส อีกแล้วนะครับอันนี้ซ้ำนะครับท่านผู้ชมนะแต่ไม่ไม่เป็นไรนะครับผมผมได้เครื่องยิงลูกระเบิดมาหนึ่งอันแล้วนะครับผมนะของแต่งผมก็มีครบแล้วทั้งชิ้นส่วนโรงงานทั้งไอแผ่นคาร์บอนนะครับมีครบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะแต่งไปใช้ได้เลยเนาะโอเคนะครับนะสำหรับแบบแปลนก็จะประมาณนี้นะครับผมได้แบบแปลนไอ้นี่ด้วยนะครับโอ้โห แบบแปลนม่วงไม่ซ้ำหนึ่งแผ่นนะครับนะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดของปืน เอ เค นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันนะต่อไปอ่า วี เอ เอส นะครับผมอะไรเนี่ยกล้องเล็งคูณสองโอเคนะครับผมอ่าได้ V วี เอ เอส หนึ่งอันนะครับต่อไปนะ อ๋อแล้วก็ปืนนะครับปืนอะไรเนี่ย อ๋อเป็นปลายบอกปืนนะฮะแล้วก็ เอ เค เอ เค เป็นอะไร ของกล้องเล็งนะครับผมกล้องเล็งโอเคนะครับแบบแปลนก็ไม่ซ้ำอยู่หลายอันนะได้ไม่ซ้ำอยู่ประมาณสี่ฉบับนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะ อ่ารอบนี้สำหรับการเปิดแบบแปลนสำหรับผมไม่เกลือนะครับท่านผู้ชม โอเคนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะเราได้ลังปืนมาด้วยใช่ไหมเมื่อกี้สิบลังเดี๋ยวเราเปิดทั้งหมดเลยนะครับสิบลังนะเป็นไงฮะ อ่าได้ปืนเจาะเกราะนะครับผมหนึ่งกระบอกแล้วก็ได้ปืนสกามาหนึ่งกระบอกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมถือว่าโอเคอยู่ได้ปืนเจาะเกราะมาตอนนี้กำลังหาปืนเจาะเกราะไม่ใช่ปืนเจาะเกราะที่ปืนพวกไอ้ละลายสารเอาไว้ยิงห้องแลบหมดยากนะคือผมก็เดี๋ยวนี้ผมลงห้องแลบนะครับผมนะเดี๋ยวนี้กำลังลงห้องแลบเนาะ ถือว่าดีนะครับได้ปืนพวกนี้มาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มรางวัลนะครับผมนะสุ่มดาว โอเคเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นชุดเกราะดีกว่าเนาะ มีอยู่หกสิบดาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับจะได้ skin หรือเปล่า โอเคโอ้โหรางวัลสีม่วงออกติดต่อกันสองครั้งเลยเดี๋ยวขอเป็นปืนลูกซองนะ อ่าไปกันต่อนะ โอเคนะครับเป็นสเปรย์ขาวนะ ต่อไปนะครับผมอ่านี่ครับผมยาฟื้นคืนชีพเราได้คืนมาแล้วนะที่ใช้ไปเมื่อกี้นะครับได้คืนมาแล้ว ต่อไปอ่าปืนเจาะเกราะนะครับผมนะผมขอเรียกว่าปืนเจาะเกราะแล้วกันเนาะ ต่อไปอ่า skin รถอ่อนแล้วครับโหแต่อยากได้คือปืนยิงระเบิดมากเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมปืนยิงระเบิดหาตอนไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเอา skin รถไว้ก่อนนะ อ๋อโอเคได้มาแล้วครับสำหรับผม skin รถนะต่อไปก็เป็น skin กระเป๋าไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ อ่าไปกันต่อนะครับอีกห้ากล่องสุดท้ายนะ โอเคนะครับผมนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเคนะ ยังไม่มีอะไรนะครับผมพวกของธรรมดานะครับผมก็เป็นของธรรมดาทั่วไปนะสองกล่องสุดท้ายนะครับเอา ซี โฟร์ กับ เอ็ม สิบหก เอาเป็น ซี โฟร์ แล้วกันเนาะผมปล้นบ้านบ่อยนะผมขอขอเลือกเป็น ซี โฟร์ แล้วกันกล่องสุดท้ายได้โอเคลูกหมาแล้วก็เอาเป็นค้อนดีกว่านะลูกหมาเต็มบ้านแล้วโอเคนะครับผมรอบนี้ก็คุ้มเอ้ยไม่เคยคุ้ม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 อยู่พอสมควรนะครับผมรอบนี้ก็คุ้มอยู่พอสมควรก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะไม่ได้เกลือมากมายนะครับอ่าเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อกี้ผมได้ เอ เค มานะครับเป็นอ่าเครื่องยิงระเบิดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะอันนี้เป็นของสกาเนาะกล้องเล็งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูที่ปืน เอ เค นะครับนะ signature ของเราในคลิปนี้นะครับผมก็คือไอที่ยิงระเบิดของ เอ เค นะครับนะของแต่งผมก็มีเยอะแล้วแหละมีของแต่งมีเยอะเดี๋ยวค่อยเอามาแต่งทีหลังนะครับคงต้องเป็นคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวจะมาแต่งปืนให้ดูนะครับถ้าว่างๆนะครับนะ โอเคก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะได้ skin รถมาหนึ่ง skin แล้วก็ได้แบบแปลนของเครื่องของเครื่องยิงระเบิดมานะครับผมนะแบบแปลนของเครื่องยิงระเบิดมาแล้วก็ได้แบบเป็นแบบเป็นอื่นๆอีกสามฉบับนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆด้วยเนาะได้ปืนได้อะไรมาถือว่าสำหรับผมนะส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวของผมก็คุ้มนะครับคุ้มอยู่นะครับนะเล่นเอาแบบแปลนแค่นั้นแหละเนาะ ก็การสกัดก็คงไม่ได้เข้าไปอีกแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมก็จบแค่นี้แหละเนาะก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะเจอกันครับสวัสดีครับผม
Bounds.